แต่ว่าเกม
เฮียเฮ้ย ผี เฮ้ยอย่าตามกู ตามกู
มีรู้ให้ลง กำแพง
โคตรหล่ออะ
เป็น
เปลี่ยนยัง
โอ
เกมใช่ไหม
ไงเนี่ย
เคครับก็
เอ่
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมก็พามา
ปรับแต่ง
Customize
เล่น
เหลือแต่ลุงยามแล้ว
เกม Home Sweet Home นะครับ
อ่านี่ แหละ
มากับ
พร้อม พอด
ทีมพี่ๆนะ
ี
โอ้ย
ครับผม
เอาที่พร้อมใช่
พร้อมแล้ว
ไปรับชมกันเลยครับ
มันจะแตกไหมเนี่ย
ยินดีแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ohmmy นะครับ
<laughs>
ทำไมเนี่ย
ไปครับรอครับ
มันบอกว่าภารกิจก็คือ
เอาไอ้แจ๊ดไอ้แจ๊ด
หาของทำพิธีทำพิธี
แจ๊ด ปาปิยองกุ๊ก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 
ไอ้แจ๊ดเนี่ยหน้า
ออกจากนิวรณ์หรือกำจัดผีแค่นั้นแหละ
ไปสวดมนต์นะอย่าลืมไปสวดมนต์ทำพิธีนะ
ไก่วะเนี่ยเล่นไม่เป็น
เอาแล้วทำไมมันเป็นเมาส์อ่ะ
มาแล้ว
อ๋อ
ทำไมของฟ้าไม่มาวะ
มาแล้ว
มาแล้ว
โรงพยาบาลร้างครับ
แล้วมันเดินยังไงอ่ะเดินยังไงอ่ะ
โรงพยาบาลร้างครับท่านผู้ชม
ก็เดินธรรมดาไง
ทำไมฟ้าเปิดยังไม่เปิด
อะไรข้าวอ่ะ
กดอะไรเดินอ่ะ
อ๋อ
อันนี้ใครอ่ะ
มันดีเลยมันดีเลย
ใครอยู่ไกลโอมครับ
กดอะไรเดินอ่ะ
ป้า
เอ็นนี่ อันนี้ตาเอง
กดคีย์บอร์ดเหรอกดคีย์บอร์ดเดินเหรอ
คีย์บอร์ดคีย์บอร์ด
ใช่
ที่เป็นลูกศรนะ
ป้า ป้าผีกดอะไร
ไปครับ
ทำไมมันกด
ฆ่า
ไปครับไปครับ
ไม่ลงวะ
ไม่ขวัญเดินไม่ได้
ทำไมฟ้ามันดีเลยจัง
ได
ลองดูครับ
้
อีเฮ้ยกดผิด
ป้าเวลาฆ่ากดอะไรอ่ะกดเมาส์ขวา
กดผิด ถ้าเอากดผิดนะครับ
ลองดูการควบคุมก็ได้เนี่ย
ผีมันก็จะรู้จุด
ดูการควบคุม
ตรง ขวัญเดินไม่ได้อ่ะทุกคน
ทำไมไม่เดินเนี่ยเห็นยืนอยู่เนี่ย
ใช่ขวัญเดินไม่ได้อ่ะเดินได้มันกดอะไร
ลองปรับเป็นต่ำดิ
โอ้โหแม่งแบบอย่างหลอนนะบอกอ่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยไปเดินมา
อยู่ไหนกันนะ
เดินมา
โอ้
ประตูมันเปิดช้าจังวะ
โอ้ย
อี
เฮ้ยเฮ้ยใครคนเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ป้าถ้าป้าคอมไม่ดีมันก็เปิดช้า แอบก่อนกูแอบก่อน
นี่ครับกดประตูนี้ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปแอบแล้วประตูเด้งนะ
ไอเลยว่ะ
นี่อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยไหนอยู่แถวนี้
จริงเหรอ
อ้าวป้าแล้วป้าอยู่แถวนี้อะดิ
เฮ้ยตะปูตะปู
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูได้อะไรวะเนี่ยกูได้น้ำมนต์กูได้น้ำมนต์กูไปแล้ว
เอ้ยตะปู
กูไปแล้ว
แกเดินช้าจัง โอ้โหเสียง
แอบทำไมวะน่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผู้หญิงคนนั้นคือใคร
ของขวัญของขวัญ
ผู้หญิงคนนั้นเขาคือโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
อย่าเข้ามา
เฮ้ยกูตายกูตายตาย กูตาย
เราอยู่ไหนกันครับอยู่ไหนกันครับ
เฮ้ยกูตาย
เฮ้ยกูกลัว
อย่ามาแถวนี้
มาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
กูไปแล้ว
มันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว
กูไปแล้วอย่ามาอยู่กับกู
โอ้โหโคตรหลอนนะสาวอ่ะ
โอ้โหขนาดผียังหลอน <laughs>
ผีมาไอ้เหี้ย
<laughs> อย่ามา
อย่าอยู่ไป
ไหนไหนไปคน
ทุกคนก็
เลย
อื่นก่อนไปคนอื่นก่อนพี่ขวัญจะแตก
หลอนมากๆเลยนะครับ พูดแค่นี้
ไม่ใช่ทูบไม่มีทูบ
ไปคนอื่น ขวัญแตกไหน
ต้องลืม
อุ้ยไอ้เหี้ยหล่นลงมา
ไหนกูบอกให้ไปคนอื่นก่อนไอ้คนซั่ว
เฮ้ยลงมาลงมาใครเนี่ย
หมา
อ๋อนึกว่าอยู่กับผีเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
ไอ้น้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์หยิบมาหยิบมา
มีใครอยู่ไหมอ่ะ
เฮ้ย
เอาไปใส่แต่ไปใส่ไหนเอาไปใส่ไหน
ใครก็ได้
มีน้ำมนต์ด้วยเหรอ
ใช่น้ำมนต์ของขวัญขวัญได้มาแต่
อยู่ไหนกันครับ กด
ไอ้ไหนอยู่ไหนวะเอาใส่ไหนเอาใส่ไหน
เฮ้ยวิญญาณ
ใครก็ได้ช่วยชุบขวัญขึ้นมาหน่อย
เนี่ย
ต้องใช้วิ่ง
ต้องใช้วิญญาณเพื่อชุบชีวิต
พี่เจลอยู่ไหนอ่ะ
มาจากไหนอะ
มีใครได้ยินโอมไหมครับ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ต้องไปเอาขวัญอยู่ไหนอะ
เกมสนุกเหมือนกันนะเนี่ย
ข้างบนเหรอ
โอม
ตามหาขวัญดิตามหาชุบขวัญ เร็วอีก80
เอา
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
วิขวัญจะ
มาตรงน้ำมนต์นะเอามาตรงน้ำมนต์น่ะ แล้วเมื่อกี้จำได้ไหมป้าอยู่ไหน
ขวัญอยู่ข้างบนเหรอ
เปิดหีไว้นะครับ
มาแล้ว
ไปตามหาขวัญอยู่
เฮ้ย โอมมาหาหน่อยดิโอม
โอมเปิดโอมเปิด เอ้ยโอมมีน้ำมนต์
เฮ้ยโอมพี่มีแส้พี่มีแส้พี่มีแส้
ขวัญอยู่ไหนวะ
พี่กด พี่เอ้ยเอ้ยโอมเจอแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอวิญญาณขวัญแล้ว
ต้องใช้วิญญาณ เนี่ยเอาปักแล้วพี่เห็นไหม
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วขวัญเจอแล้วเจอแล้ว
ใช่ป่ะเนี่ย
ป้าชุบเร็ว50 วิ
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่เฮ้ยไหน
เอา
เฮ้ย
มึงมา
เอาตกอมไม่ใช่เหรออมดูผิด
เร็วไปเร็วไปเร็ว
มันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว
ไอ้เหี้ยมันมามันมา
ทำไมป้าหมุนเมาส์ไม่ได้วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คืออะไรนี่คืออะไร
ก่อนทำไมเมาส์มันแปลก
อันนี้คือ
ผมมาเปิดก่อนนะครับผม
ได้น้ำมนต์มา
โคตรน่ากลัว
เฮ้ย
กลัวกลัว
ๆโอ๊ยหล่น
เฮ้ยกูจะตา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 ย กูจะตาย
เมาส์มัน
เข็มอะ
กูจะตาย
เร็วไปวะ
อะไรอะป้า
อะไรนะ
เข็มอะ
เฮ้ย
เจ็บมาก่อน
ปิดประตู
ผมไม่น่าใช้น้ำมนต์เลยอะอมไม่รู้อ่ะ
อาชุบเอาฮิวไว้ฮิวไว้ฮิวขวัญฮิวเลย
เฮ้ยอมไม่เจอใครเลยโคตรหลอน
เฮ้ยไอ้ไหนจะฆ่ากูจะตายแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเฮียไอ้เฮียผี
เฮ้ยมันมาแล้ว
ทูบอะป้าทูบอะ
ไม่มีทูบ
มาแล้ว
พี่อมไปช่วยอมเห็นแล้วพี่
มันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยตายโอ้ยเออยับเลยกูยับเลย
นี่ขวัญมีทูบอะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไหน ไอ้ไหนอยู่ไหนไอ้ไหนอยู่ไหนไอ้ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่ชิบหายเอ้ย
เดี๋ยวแล้วมันไปสวดตรงไหนเนี่ย
มันต้องหาทูบ
เรียบร้อยกูหลอน
ไปเอาวิญญาณเฮ้ยเฮียไหนเจอไหนแล้ว
ที่ขวัญเจอ
ไอ้ยี่มันแทงยับเลย
ไปแล้ว
ไอ้โอมอะไรเนี่ยโอม
ผมไม่เจอทูบเหรอพี่
ไอ้ไหนไปไหนวะ
เนี่ยขวัญเจอ
อุ้ยเฮีย เฮียคนหลอนไอ้สัตว์
ไอ้ยี่กูขนลุก
จังหวะนี้ก็ลุกอย่างข้างล่างอ่ะ
ที่ไหนไปไหนวะ มันแก่ๆกันแถวนี้ด้วย
มาดิมาดิไอ้ผีกูมียันนะกูบอกก่อน บอกก่อนนะ
เฮ้ย
ไหนอะ
ที่ไหนอยู่กับฟ้าโอ้ย อยู่ไหนอ่ะ
แล้วว่าแล้วมันต้องเก็บมันเก็บได้อย่างเดียวใช่ไหมอะ
ใช่
โอ้ย
เฮ้ย
เสียงใครร้องอะกูกลัว
มี
โอ้ยไหนอย่าทำฟ้า
อม
เฮ้ยมันเดินโคตรไวเลยไหนอะ
โอมมีทูบว่ะ
เฮ้ยไอ้ไหนอย่า
อี
จุกจุกจุก
ไป
เรียกว่าไปลูกหนึ่งถึง
อย่า
เฮ้ยเฮ้ย
จะไปช่วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยมันมีมันเดียว
เฮ้ยเฮลปี้เออ
เรียบร้อย
แตกเออ
เอื้อ
เออ
แตกแล้วเหรอ
โอ้
กูยังไม่หา
โอมมีทูบ
กดสะกดวิญญาณ
ไปชุบไหนเอาชุบไทยก่อนชุบไทยก่อน
ชุบไม่ได้ ไม่ได้นี่
โอมลองไปตรงไหนวะโอมลืมอ่ะ
ชุบได้ต้องไปเก็บวิญญาณมา มัน
โอมมี
มันชุบได้
จะบอกอยู่ในแมป
เดียวไม่ใช่หรอ
โอมมีทูบ
ไปได้ละ
ได้ ต้องไปหาวิญญาณมา
ที่โคตรไป
เพิ่มพลังแล้วเพิ่มพลังแล้ว
เฮีย
มาเก็บต้องเก็บวิญญาณมามันขึ้น บอกอยู่
เฮ้ยเฮียกูยังแบบปักธูปไม่ได้สักอันเลยอะธูปอยู่ไหนวะ
เฮ้ย เขาให้ไปหาวิญญาณเลย
ก็เนี่ยมาหาธูปอยู่หาธูปอยู่จะไม่
เฮ้ย พี่อย่ามาหากูนะกูมีน้ำมนต์นะกูบอกก่อนนะผี
แล้วมันเปิดอันนี้ยังไงอะ
เนี่ยตรงองค์มันองค์ต้องไปหาวิญญาณมาแล้วมันจะมีรูปปั้นที่เป็นอันเล็กๆอ่ะ
เนี่ยโอมมีอ่ะตรงวิญญาณเอ้ยโอมไม่มีวิญญาณ
อี
แต่ต้องไปหาวิญญาณมา
อีหา
ธูป
อีหาบันไดไม่เจอ ดีเกิน
ว้าวอ่ะ
นี่ไงธูปนี่ไงธูป
ถ้าเกิดว่าอาเก็บ
เฮียเฮ้ย ผี เฮ้ยอย่าตามกู ตามกู
มีรู้ให้ลง ติดกำแพง
โคตรหล่อ เฮ้ยเฮ้ยไอ้ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่
โอ้ย โอ้ย
เจอธูป
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงวิญญาณน่ะ
เออ
เอาทูบไปทำอะไร
อากาศก็เดียว
โอ้โห
ตัวจะเอาทูบไปทำอะไร
ท่านผู้ชมไป
จบเกมแล้วเรียบร้อย
โอ
โอเวอร์
กด E เพื่อชุบชีวิตได้เฮ้ยฟื้นแล้วฟื้นแล้วกด
้
E ชีวิตได้
ไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลยอะ
ใครฟื้นอ่ะ ผู้หญิงนี่ใครอ่ะ
ตาฟื้นตาฟื้น
เฮ้ยเฮ้ย เป็นผีเป็นผี เป็นผีต้อง โอ้ โหโคตรโหดไอ้ผีโคตรโหด บอกเลย เฮ้ยเฮ้ย ผีขอโทษ เอ้ย เออ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไป ไปครับไอผีโคตรหลอน มาดิมาดิมาดิ ผมมาเส้นนะ มาเส้นนะ โคตรดัง มาครับ เออ อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
เล่นกูแล้วไง
มาเฮ้ย เป็นผีโคตรยากเลย อือ ไหนไหนนี่ นี่มาอยู่ตรงนี้ อยู่ชั้นล่าง ลงไปไม่ได้ <laughs> นี่ เขาได้แล้วเขาได้แล้วหนึ่งลาย เอาดิ ไหนไหน ขึ้นยังไงวะนี่ มึงทำอะไรของดังกู เฮ้ย ขึ้นยังไงวะ สวดเหรอสวดเหรอสวดเหรอ สวดเหรอ ไหนไหน อืม เกือบไปแหละเกือบไปแหละ ไงวะ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนกันหมด อันไหนเจอละเจอละเจอละ เอ้า ข้างบนข้างบนไปไงข้างบนไปไง โอ้โหติดอีกแล้วครับ อะไรครับเนี่ย ติดอย่างนี้ก็ไม่ไหว เฮ้ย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  สวดเหรอสวดเหรอ มึงสวดกูเหรอ เออ นี่มาดิมาดิ บอกเลยว่ามาจี ก็ คืออื้อเอือ โคตรเก่งอ่ะโคตรเก่งไงบอกเลย
Oh no!
โนหนึ่งโนหนึ่ง งั้นก็โอเคครับโอมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวโอมจะมาทำให้ดูใหม่นะครับ ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์
มันเร็วเกินอ่ะ
กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบายครับจุ๊บๆ
skill check มันเร็วไปเนาะ